มึงนับดิกี่คนวะ
สี่ห้า คน ไม่รู้อ่ะสี่มั้ง
แม่งไม่กี่คนหรอกพี่แม่งมีผู้หญิงด้วย
เออเอาแม่งเลย
ใช่เหรอมีผู้หญิงด้วยเหรอ
เอาพี่รอ
ไม่รู้อ่ะ
เอาแม่งเลยไม่ล่ะมึงเปิดดิเพื่อนเอาแม่งเลยเอาแม่งเลยเอาแม่งเลย
พี่ เอาแม่ง โอ้โหแทงบอก
มาดิรอเลยนะ
มึงก็ไม่ได้ตึงหรอกมึงก็มามึงก็มา
มาดิ มาดิ
มึงก็มาดิโง่ไอ้เหี้ยโง่
มึงก็มาดิ มาดิโดนกูมาทำไม
โง่ไอ้เหี้ยนี่ก็โง่ไอ้สัตว์
Так дайте пацанам посчитать потери. Суммы нули погибают на сцене. Снова один, прогуляюсь без тени. Заливаю лик, поцелуй на шее. Эй, как там, правый назад, черный.
โอเคครับผมก็สวัสดีเด็กช่างชาวกนกชาวชื่นชาวบูชาวแบบประชาชนประชาชื่นประชาทันนะครับผมก็วันนี้อยู่กับผมดนเลบานอนในเซิร์ฟเด็กช่าง Supply นะครับผมเป็นเซิร์ฟของแม็กดิมฟ้าอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้นะครับไอเชียดนเนี่ยมันมากับน้องๆ 4-5 คนนี่มึงดูเตรียมรถกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็วันนี้ไอสัตว์กูใส่แบบทรงหมกมา นี่ยัดแม่แบบทรงหมกกระจกใสแบบพร้อมลำเงาแบบได้ทุกเมื่อนี่แล้วรถคันไหนคันกูเนี่ยแม่งเหมือนกันต้องหลายคันไอ้เหี้ย
คันสามพี่คันสาม
คันเนี้ยพี่อันเนี้ยคันเนี้ยของพี่
อ๋อของกูแล้วไหนไอ้นั่นของคนอื่นล่ะ
พี่ผมไปด้วยพี่เขาไปไหนไม่รู้
โอเคขึ้นมาน้อง
ส่งผมหน่อยได้ไหมอ่ะส่งผมหน่อยได้ไหมอ่ะ
เอ
ไปส่งที่ไหนครับผม
ส่งที่กะลาก็ได้ครับ
อันนี้ทีมเด็กบูนะครับผมคุณจะมาให้ผมไปส่งอะไรครับเนี่ย
ขอขับได้เปล่าขอขับขอขับ
เอ้ยผมไม่ได้ใส่ช็อปไงไปด้วยได้ไหมล่ะแค่นั้นแหละ
ได้เฮ้ยมึงให้พี่เขาไปด้วยหน่อยดิน่ะพี่ มึงขึ้นมาดิมึงขึ้นคันนู้นก็ได้น่ะคันนู้นน่ะ
คันไหนอะครับ
น่ะคันซ้ายสุดอะ พวกกูจะไปตีโรงเรียนอื่นนะเนี่ยมึงรู้ไหมเนี่ยเอ
นี่เหรอซูป้าเหรอครับ
อ
ครับผมครับ
พี่อย่าพาผมตายนะ
ปล่อยแม่งไปคันนั้นนะกูบอกให้ขึ้นฝั่งซ้ายนี่ก็แม่งไปขึ้นคันนู้นไปแต่เราไปบุกอินกันเลยไหมน้อง
ไปเลยครับพี่
ไปเลยพี่ไปเลย
ๆโอเคดิไปดิไอ้น้องมึงชื่ออะไรวะฮะ
ใครอะผมเหรอ
มึงนั่นแหละ
ผมชื่อนิด
มีดอะไรวะ meeting เหรอไอ้น้องมึงรู้ป่ะเราอยู่บนรถเนี่ยเราลำงาวได้ด้วยนะเว้ยไอ้เหี้ยงาวแม่งโคตรเท่อะ
ทำงานอะไรอะ
ลำงาวทำงานเหี้ยอะไรมึงอะ
อ๋อ <laughs> เห็นว่าทำงานอะ
เดี๋ ยวกูลำให้ดูเดี๋ยวกูลำให้ดูเอ้ยเพื่อนอย่าชนกูแป๊บนึงไอ้เหี้ยแล้วเราแม่งก็มีแค่5 คนแล้วโรงเรียนอินมันอยู่ตรงนั้นแล้วเราไปเลยไหม เนี่ย
โอ้ง่าย
แต่ว่าตอนเนี้ยเราแบบลำง้าวได้มึงรู้ไหมเนี่ยกูลำให้ดู
ๆไหนอะ โอ้โห อาวุธผมหายอ่ะ
อุ้ยเหี้ยแสบตาเลยแม่งเช้ากระทันหันอาวุธมึงหายไปไหนอะ
พี่อยู่ดีๆ
ไม่รู้อ่ะ
เอา
แล้วมึงเรียนบูมากี่ปีแล้วเนี่ย ฮะ
ไม่ถึงปีเลย
ใช่เหรอมึงเรียนได้แป๊บเดียวเองเหรอ
เรียนใช่ใช่เรียนได้แป๊บเดียว
ทำไมวะมึงเรียนไม่จบอ่ะมึงดื้อใช่ไหมมึงมีเรื่องนักเลงกับนักเลงใช่ไหม เฮ้ยใจเย็นดิเพื่อนไอ้เหี้ยมึงจะชนกันเองทำไมเนี่ย
อะไรนะ
มึงมีเรื่องก่อนใช่ไหมก่อนจบอ่ะ
ใช่ใช่
ใช่เหรอมึงเป็นเด็กช่างเก่าเหรอ
ใช่เอง
ตอนแรกมึงเรียนที่ไหนเนี่ย
เรียนบูเรียนบูตลอดอ่ะ
อ้าว
ไม่ขึ้นสักปีผมอ่ะ
อ๋อมึงเรียนบูแต่เรียนไม่จบสักที
ใช่
โอเค ไอ้เหี้ยเด็กอินแม่งเยอะว่ะ
โอ้ยอยู่เต็มเลยว่ะพี่
ไอสัตว์เอ้ยเลี้ยวผิดซอยกลับ
โอ้โหเกิน
โอ้โหไอ้เหี้ยทำไมมันเยอะขนาดนั้นวะน่ะ
เต็มเลยว่ะ
ไปพวกเรากลับปล่อย
อย่าพึ่ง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  ไอ้เหี้ยแล้วมันประชุมเหี้ยอะไรกันอยู่วะน่ะ
แอบดูแอบดู
โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งทั้งงงทั้งเหงาอะไรมาเต็มอ่ะพวกแม่งอ่ะ
ถ้ามันวิ่งมา
เป็นไงน้องเอาหัวตัดล่ำแม่งเลยไหมเอาไหม
โอ้โหพี่นี่คนละระดับเลยนะ
ใจเย็นใจเย็นเราแผนเดิมก็ได้เหี้ยเราแม่งชอบแกล้งคุยได้เสมออ่ะ
อืมใช่ไปเลย
เราสายเหลี่ยม
ไม่แล้วโรงเรียนเรามีแค่เนี้ยแล้วทำไมมันเยอะจังวะโรงเรียนมันอ่ะ
โรงเรียนเราไปไหน
โรงเรียนเยอะพี่อินแม่งเยอะมาก
เฮ้ยน้องหัวตัดเอางงเอาเงามาเลย
เราไปไหนหมดไม่รู้อ่ะ
ไอหมวกกันน็อกมันแอคจังเลย
อ้าว
ไอหมวกกันน็อกแตก
ฮัลโหลฮะ รอบที่แล้วเล่นกูไว้ว่าไงเนี่ย
ไม่ว่าทำไมอ่ะ
อ่ะก็รอบนี้กูมาแก้ไงทำไมหรอ
มา
แค่นี้เหรอ
ก็กูมาแค่นี้ก็ชนะดิก็กูเก่งอ่ะมีอะไรป่ะไอ้สัตว์แล้วมึงรอเฮียอะไรไอ้สัตว์
เอาแม่งตัวแรกเลยเนี่ย
คนก็น้อยกว่า
เอาใจกูถึงไงทำไมอ่ะ
ก็มามึงก็มา ไม่ได้ตึงเลยกูตาย
โง่
โอ้โหโอ้โหดูนัวมึงดูวงนัวมึงดูวงนัวหมัดออกมึงดูวงนัวหมัดออกโอ้โหวงนัวหมัดออกโอ้โหโอ้โหโอ้โหโรงเรียนกูเบิร์ด
เด็กๆเอาแม่งเลย
โรงเรียนกูเบิร์ดไอ้เหี้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนลุงทิ้งไอ้เหี้ยโอ้โห ไอ้เหี้ย ทำไมเราแม่งอนาถจังวะไอ้เหี้ย พวกแม่งเป็น10เลยเหี้ยโคตรเยอะถอดช็อปก่อนถอดช็อปก่อน เฮ้ยเอารถพวกกูในซัดเดี๋ยวกูต่อยแม่งเลย
มี30 คนอ่ะพี่
ใช่เหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปนอนโรงพยาบาลก่อนน้องเราไปนอนโรงพยาบาลก่อนปะ โอเคครับตอนนี้ก็ใกล้จะถึงโรงพยาบาลแล้วนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมพาเด็กผมเนี่ยไปนอนโรงพยาบาลอะไรให้เสร็จก่อนนะไอ้เชี่ยวันนี้เด็กผมน้อยมากเลยจริงๆจากใจนะครับผมวันนี้เด็กผมเนี่ยน้อยมากไอ้เชี่ยโอ้โห เฮ้ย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 น้องน้องมันเบรกไม่ได้รถไปเที่ยคันเร่งค้างน้องน้องคันเร่งค้างน้อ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 งคันเร่งค้างจริงน้องคันเร่งค้าง
แอดมินเขาแก้ก็เปล่า
ไอ้เหี้ยมันเนี่ยมันหยุดไม่ได้นะน้องน้องคันเร่งแม่งค้างไอ้สัตว์
กูลงก่อน
เฮ้ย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 เอาเฮ้ยคันเร่งค้างไอ้เหี้ย เอากูตายไอ้เหี้ย
เอาตาย
ไอ้เหี้ย
เอา
โอ้ยครับตอนนี้ผมก็นอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนไอ้เชี่ยไปเดี๋ยวเราไปน้องๆพร้อมยังมึงอะไอ้เชี่ย
แล้วพี่ไม่นอนเหรอ
นอนแล้วก็เมื่อกี้ไอ้เชี่ยกูแม่งคันเร่งค้างมึงถามไอ้เชี่ยนี่ดิ และไอ้เชี่ยนี่หนีกูก่อนเลยหนีกูลงก่อนเลยนะที่แกแบบไอ้เชี่ยกลัวแบบตายไปพร้อมกู ไอ้เหี้ย
กดลงไง
ไปเพื่อนหยุดนั่งเลยไล่สัตว์เดี๋ยวหมอไล่แล้ว
ครับพี่
ไอ้เหี้ยแม่งแต่เด็กอินแม่งเยอะจริงนะ
เยอะเยอะพี่
โอ้โห
30 คนนะพี่
โอ้โหอันนี้ก็พวกมันใช่ไหมเนี่ย
ไม่เห็นตึงเลย
ไอ้พวกเหี้ยนี่ก็พวกมันใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่พี่
เฮ้ยมันจะดักเราไม่ให้ออกโรงพยาบาลเลยเหรอวะ
ไก่
โอ้โหใจเย็นน้องใจเย็น
เฮ้ยมึงลง
ว่าเรารวมก่อนดีกว่าเรามารวมกันในโรงพยาบาลก่อนดีกว่าเหี้ย
ใช่ไม่ตึงกันหรอกไม่ได้ตึงกันหรอก
น้องมาดิดี
ขึ้นไม่ได้เพื่อน
ไอ้สัตว์
พวกกินไม่ได้ตึงหรอกแค่มาเยอะ
มึงไปเรียกเพื่อนมึงไปเรียกเพื่อนมาก่อนเรียกมารวมเร็ว
ผมก็ขึ้นไม่ได้อ่ะไหนไอเองออกไปนอก safe zone ก่อนออกนอก safe zone แล้วก็ตี
เออมีแค่นี้แหละพวกเรารวมกันได้แค่นี้เนี่ยแล้วเราจะเอายังไงกับพวกมันดีวะฮะ
ไปรวมตรงสะพานรวมตรง
มึงคิดแผนดิ
รวมตรงสะพานหน่อย
เฮ้ยมึงได้ยินมันพูดไหมมึงได้ยินมันพูดไหมมันบอกไปรวมตรงสะพานไปรวมตรงสะพานมึงได้ยินไหม
โอเคพี่
ได้ยิน
ได้ยินพี่บูมาอีกคน
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงโรงเรียนเรามาอีกคนแล้ว
บูแล้วไงบู
เออแล้วเราจะเอายังไงเราจะหนีไหมหรือว่าเราจะสู้หรือพวกมึงว่าจะสู้ไหมพวกมึงอ่ะ
แล้วแต่พี่เลย
ก็ต้องสู้ดิพี่
ไหนกูดูอาวุธพวกมึงดิแต่ละคนมีที่อะไรมั่ง
ไม่เสียชื่อ
แต่หมัดอ่ะ มีหมัด
โอ้ยมีปากฉลามโอ้โหมีง้าวไอเนี่ยมึงอ่ะไอหัวทอง
สะพานหน่อย
เอ้าอาวุธไม่มีอ่ะเขาไม่ได้แจกอ่ะเขาแจก
แจกมันหายไปไหนไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยสัตว์เด็กอินไปไกลส้นตีนนี่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูแทงทิ้งแม่งเลย
ไปดิ
ไปดิเฮ้ย
ไกล
อะไรไปมึงก็ไปดิ
ไปเฮ้ยไอ้น้อง
ไป
ฮะไอ้เหี้ย
เนี่ยไอ้เดี๋ยวลุมบ้างมันจะได้รู้ว่าโดนลุมเป็นยังไง
เออมึงดื้อ
ใส่ไอ้เหี้ย
ไม่ตึงหรอกไม่ได้ตึงหรอก
ไอ้เหี้ยมึงยังปากแป้งกันกูแทงแม่งทิ้งเลยเด็กเหี้ย
ใจเย็นครับ ใจเย็นครับ
เดี๋ยวกูอุ้มไปแทงแม่งเลยสัตว์
มึง
ไปเว้ย
สายหรือเปล่าเนี่ยกูมาประชุมกันเนี่ยมึงมาแอบฟังหรือเปล่า
เออ
ไอ้เหี้ยพูดก็มากเหี้ยปากก็เหม็น
แล้วมึงเป็นสตรีนอะไรล่ะ
โรงเรียนมึงก็ได้แค่คนเยอะแหละไว้เด็กเหี้ยอิน
เออที่อินกระจอก
สัตว์เอ้ยกูไม่ไหวนะกูร่างเอาจริงแล้วด้วย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวคันเร่งค้างอีกกูว่า
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันดักเต็มสะพานเลยว่ะไอ้เหี้ยเอาไงดีวะเพื่อน
เฮ้ยมันไม่เต็มไม่เหี้ยเอาแม่งเลย
ใช่เหรอเฮ้ยมันไม่กี่คนเองเอาแม่งเลยไหมล่ะ
เอาแม่งเลย
เอาแม่งดิเล่นแม่งดิเล่นแม่งดิเล่นแม่งดิ
นี่แหละตาแก้แค้นไม่ใช่แม่งมาเป็น
เฮ้ยใจเย็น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 ไอ้สัตว์มันอยู่กี่คนเฮ้ยเรานับก่อนเรานับก่อนไอ้เหี้ย น้อง มึงนับดิกี่คนวะ
4 5คน ไม่รู้อ่ะ
แม่งไม่กี่คนหรอกพี่แม่งมีผู้หญิง
เอาแม่งเลย
ใช่เหรอมีผู้หญิงด้วยเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เอาแม่งเลยไม่ล่ะมึงเปิดดิเพื่อนเอาแม่งเลยเอาแม่งเลยเอาแม่งเลย
โอ้โหแทงแบบ
มึงก็มาดิโง่เหี้ยโง่
เตรียมตัวที่จะมันที่จะเต้นกันหรือยังล่ะเอาเลยมาเลยมา
โง่เหี้ยนี่ก็โง่ไอ้สัตว์
ก็ไม่ต้องรอกันต่อไปเช็คพลังกันดูแล้วนะฟิตแค่ไหนเราจะมันแค่ไหนเชียวเราจะเต้นแค่ไหนเชียวเราจะพาคุณตายไปโยกไปย้าย
ทำไมกับกูไอ้สัตว์
ถ้าไม่ไหวมันคงจะไม่เข้าดีไม่ต้องรอดูสิไม่โยกกันเซ่มาเต้นกันหน่อยเซ่มาเลยเซ่มาสิมาเซ่ไม่ต้องกลัวไม่ต้อง
โง่เหี้ยไอ้สัตว์
ยกไปอยู่ลงทะเลก็น้อยได้ฟังจากนี้บางเรื่องที่ไม่เข้าที่ก็หยุดมันไปให้ไกลทิ้งมันซะทิ้งเอาไว้ได้เวลามาเฮ้เฮ้ก็เฮ้เต้นด้วยกันให้มันกระจายทิ้งมันแล้วมาพักกันหน่อย
ไม่หมดไอ้สัตว์เหลือกูไอ้โง่
ใส่ให้หมดออกมาให้หมดอย่ากลัวอย่าเกรงอย่ายอมใครเรามาโยกกันสักนิดเรามาย้ายกันสักหน่อยไม่สายกัน
โอ้โหพวกมึงเยอะจังวะไอ้เหี้ย มาดิสัตว์วัดกับแม่งไปเลย
ใจอะไรก็ตามอยากจะถามดูสักทีสู้แค่ไหนสู้แค่ไหนอยากรู้สู้แค่ไหนพูดมาสิถ้าคิดว่าไม่สู้ก็พูดได้ไม่ได้คิดจะทักจะถามไม่ได้คิดจะว่าอะไรแค่อยากรู้ว่าใจที่นี่มันสู้ไม่สู้
โง่เหี้ย
ใจไม่เคยอ่อนแอก็มาเลยจะพาไปพบกับความมันที่ไร้คำบรรยาย
มีพลังมาเท่าไรใส่ให้หมดเอาออกมาให้หมดอย่ากลัวอย่าเกรงอย่ายอมใครเรามาโยกกันสักนิดเรามาย้ายกันสักหน่อยมาสายกันให้มัน
ทำไมกูจังวะ
มีพลังมา
โง่เหี้ย
หมดเอาออกมาให้หมดอย่ากลัวอย่าเกรงอย่ายอมใครเรามาโยกกันสักนิดเรามาย้ายกันสักหน่อยก็สายกันให้มันไปด้วยกันสักเพลงเพลง เพลง
เราคนกันเองไม่ต้องเกรงใจ ลุยเลยยังไงไม่ต้องคิด
ไอ้เหี้ยกูตาย ไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมพวกแม่งเยอะจังวะไอ้เหี้ยกูโคตรอึดกูใส่ก่อนแล้วแบบเหมือนกูตัวบั๊กเลยไอ้เหี้ยแบบแม่งมันลุมกูเป็น10อ่ะกูวิ่งฝ่าดงพงไพอ่ะ
นึกว่าจะเก็บหมด
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่ง
นะครับมันมาแก้มันก็แพ้เราต่อครับนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูวิ่งฝ่าดงพงไพไปแบบไอ้เหี้ยเป็น10ตีน เย็ดแม่กูเก็บเกือบหมดแล้วไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้เหี้ยแสงตะวันจะลัดขอบฟ้าแล้ววะน้อง เราแม่ง
ยังแก้แค้นมันไม่ได้เลยเหลือตัวสุดท้าย
เออเราแม่งตีรันฟันแทงกูเคยแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
เออเคยบ่อยแล้วด้วยตายทุกครั้งเลย
รออะไรอ่ะ
คนก็น้อยชิบหายเลย
เอ้าอยู่ที่ใจแล้วก็ตามมันจะถามกันสักทีไงน้อง
เออ
ว่าถ้าตีกันอะมันอยู่ที่คนเหรอวะมันอยู่ที่ใจเว้ยเหี้ยมึงดูโรงเรียนเราดิ แม่งมีไม่กี่คนเรายังสู้เลยไปมึงไปนอนโรงเรียนให้เรียบร้อยไปนอนในเตียงให้เรียบร้อยไป ก็ตอนนี้นะครับมีระบบเกาะเข้ามาแล้วนี่เห็นไหมมันจะเป็นหลอดเขียวๆข้างล่างนะครับผมก็เป็นใส่เกาะได้แล้วนะครับผมลืมบอกไปโอเคตอนนี้ผมก็แจกเกาะนะครับให้เด็กๆน้องๆแบบคนละตัวละ ก็ใส่เกาะแล้วมึงเห็นหลอดเขียวข้างล่างไหมน้อง
ครับ
เออมันจะขึ้นมาก็เหมือนเรามีเลือด2เท่าเข้าใจใช่ปะ
เข้าใจ
เออแล้วพวกมึงก็จะถึกขึ้นแล้วทีเนี้ยพวกมึงจะสู้เด็กอินได้ ไปเดี๋ยวเราไปเหมืองเลยไหมไปเลยไหม
ไป
ไปดิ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  ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเราเขาเรียกอะไรอะ ไปเหมืองเขาบอกมันบอกไอ้พวกนั้นมันบอกใช่ไหมว่าเด็กอินเนี่ยอยู่เหมืองกันใช่ไหมเพื่อน
เออง่ายๆเราอะ
เราก็ไปดิรอเหี้ยอะไรอะไอ้สัตว์
เราต้องให้ประธานเปิดก่อนเราก็ยืนดูกัน
ให้ประตูเปิดก่อนดิเหี้ยแม่งก็จะไปไม่ได้อยู่แล้วเอ้ยใจเย็นใจเย็นเสาไฟ
เสาแม่งก็ร่วงจังเลยวะ
เฮ้ยเฮ้ยใครโดนแทงตายวะเนี่ย
บอท
บอทเหรอ
เฮ้ยใครมันขับรถตามมาข้างหลังเนี่ย
เออเด็กไหนวะไอสัตว์ เฮ้ยมันเด็กไหนวะ
ไอเด็กไหนอ่ะ
ไม่รู้มองไม่เห็นเลยเฮีย รถกูก็จะพังเนี่ยเฮีย แม่งใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเด็กอินนี่หว่าเด็กอินเหินเด็กอินมันเหินลงไปเด็กอินมันเหินลงไป
ไป เดี๋ยวผมเปิดให้
ใจเย็นใจเย็นมึงเดี๋ยวมึงค่อยเปิดไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ยมึงดูในเหมืองดิ
โอ้โหพี่
ให้หมดเลยพวกโง่
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น ไอ้เหี้ยเราจะเอายังไงมาไปมึงใจเออแม่ง
เปิดเลยไปเปิดเลย
เฮ้ยมึงมาตาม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 มา
โอ้ประธานกระโดดลงไป
เฮ้ยเอาเฮ้ยแม่งชนเด็กโรงเรียนกู
พี่มันชนอินแม่งชนผม
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
เฮ้ยเพื่อนกูตายเลยปะน่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงไปตรงโพใช่ไหมมันขยับไม่ได้เลยเราไปอีโมฟรีเลยตามมาตามมา ไอ้สัตว์เฮ้ยแม่งชนเพื่อนกูงี้ต้องล้างแค้นให้เพื่อน
ได้
ไอ้เหี้ยเต็มเหมืองอ่ะรอบทิศไอ้สัตว์
กูทำไมเอ้าใส่แม่งเลย
กูไม่ได้กลัวหรอกไอ้เหี้ยแต่แม่งเยอะจริง
นี่ประธานบอกว่ามันอยู่ที่คนไม่ใช่มันอยู่ที่ใจไม่ได้อยู่ที่คน
เอออยู่ที่ใจไม่ใช่อยู่ที่คน งั้นไอ้เหี้ยนี่ก็ไปตัวแรกเลยแล้วกันนะมึงอ่ะ
ได้ยัง
เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โอดีโมเลยสัตว์เอ้ยเฮ้ยน้องปล่อยกูน้องปล่อยกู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  ไปแล้วจ้าอยู่ไม่ได้ไอ้เหี้ยมึงมา มึงมามึงมามึงมา
เอาไอ้
มึงมาดิ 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 มึงก็มาดิ
แล้วก็ต่อยแล้วก็ต่อย
เฮ้ยไอ้แม็กไอ้แม็กเอากูไอ้แม็กเอากูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยไอ้แม็กตีกูโอ้ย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 
แม่งเลย
ได้แล้วพูดมาแล้ว
นี่ไงสัตว์มาดิมึงมาดิ
มาสิก็มาสิก็มาดิมึงก็มามึงก็มา
โอ้โอ้กูตายเฮียกูตายตายก็เฮียแล้วกูยังไม่ตายโง่
เกาะแม่งเยอะว่ะไอ้เนี่ย อะไรปะเนี่ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหพวกแม่งรอบทิศกูเลยเฮีย ไอ้เฮียพวกแม่งเยอะจริง
เก็บแม่งเก็บแม่งเหลือมันคนเดียว
เอาแม่งเลย ฆ่ามันได้ให้กล้วยใบหนึ่ง
ฮะให้อะไรนะ โอ้ย
สวยเนาะ
ไอ้เหี้ยกูตาย ไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงฆ่าได้มาเอากล้วยใครฆ่าได้มาเอากล้วย
พวกแม่งเยอะจริง
กล้วยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยโอเคครับสำหรับใครแบบอยากเล่นเซิร์ฟนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับใครอยากมาอยู่โรงเรียนบูกับผมก็มากันเลยนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้โรงเรียนบูแบบน้อยมากนะครับก็ถ้าใครอยากเข้ามานะครับผมจะทิ้งลิงก์ดิสไว้ให้ข้างล่างนะครับผมคลิปนี้ผมก็ไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปก่อนครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆมั่ว